สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 หรือว่าป.3 ก็ได้นะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของป.3 นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ มีคำชี้แจงว่า เขียนคำตอบในช่องว่าง เดี๋ยวจะพาทำข้อ 1 ก่อน ข้อ 1 บอกว่า 3 ชั่วโมง เท่ากับช่องว่างนะครับนาทีก็คือเท่ากับกี่นาทีนั่นเอง เราต้องมีพื้นฐานความรู้ว่า 1 ชั่วโมงนั้นมีอยู่ 60 นาทีนะครับ เราต้องมีพื้นฐานก่อนว่า 1 ชั่วโมงนั้นมีอยู่ 60 นาที แล้วเขาก็จะบอกว่า แล้วเขาก็จะถามว่า 3 ชั่วโมงนั้นจะมีกี่นาทีใช่ไหม มันก็จะเป็นลักษณะที่บอกว่า 60 อยู่ 3 ครั้งนะครับเนี่ยเอามาบวกกันอย่างนี้นะ นักเรียนก็บวกกันลงมานะครับ มันจะได้เท่าไหร่ก็จะต้องสอนบวกไหมต้องลองสอนเนาะ60 บวก 60 บวก 60คุณครูจะบวกยาวลงมาเลยนะ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยได้ศึกษาตรงนี้เนาะว่าเราเคยแต่ศึกษาว่าบวกทีละ 2 ตัวใช่ไหม แต่ว่าอันนี้บวกยาวลงมาได้นะนักเรียนนะครับ เป็นวิธีการที่ถูกต้องได้เหมือนกัน ก็0บวกกันลงมาทั้ง 3 ตัว ก็จะได้ 0นะครับ 6 ก็มาบวกกับ 6 ก็เป็น 12 ใช่ไหม มาบวกอีก 6 ตัวนี้ก็จะเป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 ไปข้างหน้า แล้ว 1 ตัวนี้ไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีตัวบวกอะไรแล้วก็เอาตัวทดนี่ดึงลงมาเลย ก็จะเป็น 180 นาทีนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไป แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในข้อ 1 ทีนี้นะครับนักเรียนในข้ออื่นๆ ครูก็จะยกตัวอย่างข้อที่มันยากขึ้นก็คือ15 ชั่วโมงนะครับ 15 ชั่วโมงนี้เราจะเอา 60 บวกกัน 15 ตัวมันนานไหม นานนะครับ การที่ว่า 60 บวกกัน 15 ตัวน่ะ มันหมายถึงว่า 15 คูณ 60 นั่นเองนะครับ มันคือความหมายเดียวกัน ทีนี้นักเรียนก็ยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการคูณเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรียนตรงที่เป็นนาฬิกานี่แหละนะ เดี๋ยว 15 ชั่วโมงจะเป็นกี่นาทีใช่ไหมเขาถามเนี่ย ข้อ 5 นะ 15 ชั่วโมงมันจะเป็นกี่นาที ก็หมายความว่า 15 ชั่วโมงก็คือ 60 นาที 15 ครั้งอ่ะ บวกกันอ่ะ บวกกัน 15 ตัว แต่ว่ามันเยอะเกิน เราก็ใช้วิธีการคูณกันนะครับ ก็คือ 60 นี่เอามาเขียนตรงนี้เลย 60 คูณ 15 เรียนการคูณในหน่วยของนาฬิกานี่เลยนะ ในเรื่องของเวลานี่เลยนะครับ การคูณมันก็ตั้งเหมือนกับการบวกนะนักเรียนนะ ตั้งเลขให้ตรงกันแล้วก็เริ่ม แต่ทีนี้มันก็จะมีวิธีการคูณนะครับ เวลาคูณเอาเลขหลักข้างหลังนี้นะ ตัวข้างล่างเนี่ย 5 มาคูณ 0 ก่อน นี่อย่างนี้นะ 5 0 เป็น 0 นะครับ ก็ไม่มีตัวทดอะไรใช่ไหม แล้วก็ 5 มาคูณ 6 ได้เท่าไหร่ ได้ 30 นะครับ ก็ใส่ 0 เราก็ทดมา 3 อย่างนี้ มันก็จะไม่มี มันไม่มีตัวอะไรแล้ว มันก็มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยลงมาเลยใช่ไหม1 0 เป็น 0 1 6 เป็น 6 นี้นะครับ แล้วทีนี้มันไม่เหมือนการบวกที่บวกบวกอะไรกันลงมามันก็เสร็จใช่ไหม2ตัวเนี่ย แต่การคูณมันจะต้องมีการเอาเลขที่คูณแล้วตรง เลขที่คูณแล้วเนี่ยทั้งสองเนี่ยเอามาบวกกันนะครับมันถึงจะได้คำตอบของการคูณนะ ก็ 0มาบวกกับความว่างเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรก็ได้0เหมือนเดิม0บวก0ก็ได้0นะครับ3บวก6ก็จะได้9นะครับ60คูณ15ก็จะได้900นะครับ ก็คือมันมาจาก15ชั่วโมงนะครับ เป็นกี่นาที15ชั่วโมง มันก็เป็น900นาทีเพราะว่า1ชั่วโมงมันเป็น60ใช่ไหม1ชั่วโมงมันเป็น60นาที60 15ตัวเอามาบวกกันนะมันก็หมายถึงว่า60คูณ15นะครับความหมายเดียวกัน งงไหม งงอยู่นะแต่ว่าก็พอเข้าใจไปทีละข้อเนาะ ก็ไปตอบนะครับนักเรียนตอบเป็น900เป็นการฝึกการคูณนะครับนักเรียน เราจะเอามาจับมาบวกตลอดมันไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเยอะขึ้น เอาอย่าง7ชั่วโมงก็ได้อะอย่าง7ชั่วโมงเนี่ยเป็นกี่นาที ก็คือ1ชั่วโมงเป็น60นาทีใช่ไหมแต่ถ้า7ชั่วโมงก็คือ60อยู่60อยู่6 60อยู่7ตัวใช่ไหม60 7ตัวเอามาบวกกันมันหมายความว่า60คูณ7มันมีความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือ60คูณ7ทีนี้การคูณไม่ใช่แบบมี2หลักเหมือนตัวนี้แล้วนะ การคูณมีแค่หลักเดียวมันก็จะง่ายละ70เป็น0 7 6 42ใส่2ทด4ตรงนี้นะครับหรือใครไม่ทดก็ได้7 6 42มันเป็น42มาตรงนี้ได้เลยแต่ว่า เราทดเถอะเพราะว่าอย่าให้มันแบบ หลงนะครับ แล้วทีนี้ก็ไม่มีตัวอะไรจะมาคูณกันอีกนะครับก็ชัก4ที่เป็นตัวทดลงมา มันก็จะตอบ420นาทีแต่ถ้านักเรียนยังสงสัยว่าเอ๊ะ7ชั่วโมงมันเท่ากับ420นาทีไหมมันเป็นการคูณกันไหม นักเรียนก็เอา60นะครับ เนี่ย60 60มีกี่ตัวแล้ว3ตัวแล้วนะ4 5ตัว6ตัว7ตัว อ่ะยกกล้องขึ้นไปสูงๆนี่ใช่ไหม มีอยู่7ตัวนะก็คือเนี่ย มันก็คือ7ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ60นาที7ตัว อันนี้บวกกันได้120อ่ะบวกไปทีละนี่120บวกไปทีละนี่แล้วกัน นะ นี่ก็บวกกันได้120 นะ นี่ก็บวกกันได้ 120 อันนี้ก็จะมาบวกกับตัวนี้เป็นเท่าไหร่ มันก็จะเป็น 240 ใช่ไหม 240 แล้วเอา 240 นี้มาบวกกับ 120 มันก็จะเป็น 360 360 ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่นะ แล้วก็มันเหลือตัวสุดท้ายก็คือ 60 ตัวนี้ก็ 60 มาใส่ตรงนี้ เอ มันเลื่อนเนาะ 60 ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ 0 บวก 0 ได้ 0 6 บวก 6 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 3 ไม่มีตัวบวกก็บวกกับตัวทด แล้วก็ได้ 4 420 นั่นเองนะครับนักเรียนนะ มันใช้วิธีการคูณก็ได้วิธีการบวกก็ได้นะครับ ก็เราก็ไปตอบ 420 ตรง 7 ชั่วโมงนี้นะ ก็จะมีวิธีการทำที่หลากหลายนะครับ นักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวเดินมาถามคุณครูได้ที่โต๊ะ แต่ว่าวันนี้เอาแสดงตัวอย่างเท่านี้ก่อนเนาะอ่ะก็ให้นักเรียนทำถึงข้อ 10 นะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ